มาอัปเดตดวงการเงินมิถุนายน 2566 ครึ่งเดือนหลังกันดีกว่าครับ ฤกษ์ดีที่ผมแนะนำได้แก่วันที่ 19 21 แล้วก็ 29 สำหรับชาวราศีมังกรนะครับ เรื่องของรายรับผมใช้คำว่ามันจะลดลงเหลือประมาณสัก 50% นะครับ คนที่เคยขายของอยู่นะครับ จะรู้สึกว่า เคยขายดี100นะครับ ช่วงนี้จะได้ประมาณ 50 หรือว่าคนที่เคยขายไม่ดีก็จะกระเตื้องขึ้นไปประมาณสัก 50% นะครับ แล้วก็คนที่ต้องปิดจ็อบปิดดีลปิดสัญญาต่างๆ ก็ผมใช้คำว่า ลูกค้าที่จะสามารถทำการซื้อขายสำเร็จได้เนี่ยจะเหลือประมาณสัก 50% นะ มันจะไม่ได้แบบได้ 100% เหมือนเมื่อก่อนนะครับ แล้วก็เรื่องของรายจ่ายนี่จะเป็นรายจ่ายแบบจุกจิกนะครับ ปุบปับเยอะมาก จะเป็นประเภทแบบว่าเช้าต้องจ่ายอันนี้แล้ว เดี๋ยวเย็นต้องจ่ายอันนี้อีกอะไรอย่างเงี้ย แบบเขาเรียกว่าตลอดครึ่งเดือนหลังเนี่ยจะมีรายจ่ายปุบปับแบบนี้เกิดขึ้นเยอะมาก สิ่งที่อยากจะเน้นย้ำก็คือ ช่วงนี้นะครับ ลองไปดูซิว่าหิ้งพระในบ้านนะครับ หรือว่าโต๊ะหมู่บูชาพระในบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ย มันมีการทำความสะอาดไหม หรือมีการจัดวางเรียงพระถูกไหมนะครับ ผมใช้คำว่า เพราะอย่างน้อยคือผมอยากจะให้มีการไปดูแลบ้าง แล้วก็ไปสวดมนต์ไหว้พระ คือบางคนมีหิ้งพระ แต่ไม่เคยใช้สวดเลยอย่างเงี้ย มันก็ไม่ work ก็อยากจะให้มีการไป สวดมนต์ต่อหน้าหิ้งพระบ้างนะครับ บ้าง ผมใช้คำว่าบ้างละกัน หรือถ้าทำเป็นประจำได้เนี่ยจะยิ่งดีนะครับ ก็ไปสวดมนต์ไปดูแลนะครับ ไปนั่งสมาธิหรือว่าอะไรหิ้งพระโต๊ะหมู่บูชาหรืออะไรที่เป็นวางพระของคุณนั่นเองนะครับ สำหรับชาวราศีกุมนะครับ เรื่องของรายรับต้องบอกว่ายังน่าเป็นห่วงอยู่ ผมใช้คำว่ามันดีประมาณสัก 20% นะ อาจจะไม่ศูนย์นะ ไม่ร้อยประมาณ 20% ต้องใช้ความคิดนะครับ การคิดวิเคราะห์เหตุผลในการแบบเข้ามาแบ่งรับแบ่งสู้เข้ามาวางแผนการค่อนข้างเยอะมากนะครับ ว่าเอ๊ะจะทำยังไงดี จะทำยังไงให้มันมีรายได้เพิ่ม หรือว่ารายได้ที่มีอยู่แล้ว ถ้ามันได้แค่นี้จะทำยังไงอะไรดีครับ หรือว่าค้าขายนะครับ เคยจัดโปรโมชั่นนี้ได้แต่ช่วงนี้ไม่ได้ ก็ต้องมีการใช้กลยุทธ์ใหม่ครับ หรือว่าใช้อะไรการพลิกแพลงอะไรใหม่ๆ คนที่ต้องการทำสัญญาปิดจ็อบปิดดีลนะครับ อาจจะต้องใช้ลูกไม้เพิ่ม หรือว่ากลเม็ดอะไรใหม่ๆ เข้ามาใช้ตรงนี้ด้วยนะครับ มันก็จำเป็นนะ แล้วก็อยากจะบอกว่าเรื่องของรายจ่ายเนี่ย จะเป็นรายจ่ายแบบ จากคนในครอบครัว จากคนในครอบครัว จากคนข้างหลังที่แบบอยู่ดีก็แบบสร้างเรื่องสร้างราว สร้างความปวดหัวมาให้เราต้องจับจ่ายใช้สอยให้กับเขา หรือว่าควักเงินให้กับเขา จะเป็นประเภทนี้จะเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็ช่วงนี้นะครับ อยากจะให้หลีกเลี่ยงนะครับ งานรื่นเริง งานสังสรรค์ งาน meeting ปาร์ตี้ต่างๆนะครับ เพราะว่ายิ่งไปนะครับ ก็ยิ่งใช้เงินเยอะ ลดได้ลดหรือเบาได้เบาครับสำหรับชาวราศีมีนนะครับ เรื่องของรายรับนะครับ ยังต้องบอกว่าช่วงนี้คือขาขึ้นนะ ช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยสูงถึง 90 หรือ 100% นะ ที่เคยแบบทำมาหากินปกตินะครับ เช่นค้าขายก็จะทำมาค้าขึ้น มีการแบบค้าขายส่งออกต่างประเทศก็มี หรือว่าลูกค้าเริ่มกระจายได้เยอะขึ้น เขาเรียกว่าจากลูกค้าแค่เรียกว่าแค่ลูกค้าลำดับที่2อาจจะมีลูกค้าลำดับที่3ที่4อะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นสูงมากนะครับ แล้วก็เรื่องของการที่ ค้าขายกับต่างประเทศก็ดีการไปทำงานต่างประเทศก็ดีนะครับหรือการปิดจ็อบปิดดีลที่เกี่ยวกับบริษัทข้ามชาติอันนี้ก็ดีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับคนที่เหมือนว่าจะมีการย้ายงานเปลี่ยนตำแหน่งช่วงนี้เป็นช่วงขาขึ้นของคุณเช่นเดียวกันผมใช้คำว่า ดวงกำลังเปิดแล้วในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยทำอะไรก็รีบทำนะครับแล้วก็เรื่องของการทำงานต่างๆเนี่ยก็เป็นไปได้เขาเรียกว่าเป็นบวกเช่นเดียวกันส่วนเรื่องของรายจ่ายเนี่ยจะเป็นแบบรายจ่ายเพื่อการติดต่อประสานงานมากกว่าเช่นต้องออกนอกสถานที่เยอะขึ้นนะครับการไปติดต่อเพื่อจะไปทำงานต่างประเทศก็ดีหรืออะไรก็ดีจะเป็นการใช้จ่ายเพื่อการเดินทางการติดต่อประสานงานเป็นส่วนนั้นนะครับสิ่งที่ต้องระวังคือช่วงนี้นะครับจะสัญญาจะเซ็นสัญญาอะไรจะทำสัญญาอะไรดูนิดนึงนะครับจะผูกมัดตัวเองไปแบบ5ปี7ปี10ปีหรือเปล่าไม่ว่าทุกเรื่องเลยนะบางคนต้องการแบบบางคนคือเขาเรียกว่าเหมือนจะไปทำงานต่างประเทศเนาะแล้วเหมือนจะมีการปล่อยบ้านให้เช่าปล่อยคอนโดให้เช่าก็ลองดูนะครับการเซ็นสัญญาต่างๆว่าละเอียดรอบคอบไหมเพราะว่าเดี๋ยวมันจะกลายเป็นปัญหาภายหลังได้เช่นเดียวกันสำหรับชาวราศีเมษนะครับเรื่องของรายรับผมยังต้องใช้คำว่ายังน่าเป็นห่วงอยู่ก็คือช่วงนี้รายรับมันไม่ได้กระเตื้องขึ้นมันแค่ทรงๆใช้คำว่าทรงๆสัก 20-30% นะครับมันไม่ได้ดีไปกว่านี้นะครับแต่ก็ยังอยากจะให้แบบดีใจไว้นิดนึงนะครับมันก็ยังไม่แตะศูนย์นะมันพอที่แบบพอที่จะพอเลี้ยงตัวเองได้คืออะไรที่มันเคยได้โฟลว์ช่วงนี้มันจะอืดๆตึงๆมันจะดูช้าๆดูแบบเฉยๆอะครับเรื่องรายรับไม่ว่าจะเป็นการปิดจ็อบปิดดีลการคุยสัญญาการคุยงานทั้งหลายแหละจะรู้สึกว่า มันใช้เวลามากมันใช้เวลาพิจารณาเยอะกว่าปกติหรือว่ามีการดึงเวลาการถ่วงเวลาค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้จะเป็นเรื่องของรายรับนะส่วนเรื่องของรายจ่ายจะเป็นรายจ่ายเพื่อของแฟนรายจ่ายเกี่ยวกับการให้คนรักการให้คนรอบตัวการให้ลูกให้หลานอย่างเงี้ยเหมือนช่วงนี้จะรู้สึกว่าอยากจะทนุถนอมอยากจะพิถีพิถันใส่ใจกับคนพวกนี้เยอะๆก็จะเป็นรายจ่ายที่ให้กับคนพวกนี้มากขึ้นไปสิ่งที่ต้องอยากจะเตือนคือช่วงนี้ผมอยากจะถ้าเป็นไปได้เนี่ยเรื่องงานช่วงนี้ที่เมื่อกี้บอกว่าเรื่องของรายรับมันจะอืดๆเนี่ยผมอยากจะให้มันมีการแบบพัฒนาเรื่องของงานหนึ่งมีการปรับปรุงหรือว่าการใส่นวัตกรรมอะไรใหม่ๆใส่เทคโนโลยีใส่ความสดความใหม่ให้กับงานนะครับให้กับเรื่องของรายรับให้กับเนื้องานให้กับชิ้นงานให้กับสินค้าที่จะขายแล้วผมใช้คำว่าถ้าเราทำอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่เห็นผลภายในปุบปับหรอกแต่ว่าถ้าทำแล้วอ่ะมันจะให้ผลระยะยาวหรือว่าให้ผลแบบตลอดไปอย่างเงี้ยอันนี้ลองนำไปคิดดูได้นะครับสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับเรื่องของรายรับผมยังใช้คำว่ายังน่าเป็นห่วงอยู่มันยังเป็น ลูกผีลูกคนอยู่เขาเรียกว่าเส้นยาแดงผ่าแปดนะครับมันยังไม่ได้แบบดีไปเลยแต่มันก็ไม่ได้แบบแย่จนแบบอะไรไปเลยมันจะสุกในวันที่ดิ่งมากๆอ่ะหนุ่มมันจะมีโชคดีแต่วันที่แบบจะให้มันดีสุดๆอย่างเงี้ยมันไม่ได้นะครับมันจะเป็นประเภทแบบมันจะเป็นประเภทแบบลูกผีลูกคนมันจะแบบครึ่งๆกลางๆขมุกขมัวนะครับแล้วก็เรื่องของค้าขายก็เหมือนกันแบบอยู่ดีๆคืออาจจะขายไม่ดีมาตลอดเลยอยู่ดีก็จะมีวันหนึ่งขายดีอยู่วันเดียวอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นคือพอถัวเฉลี่ยแล้วก็แค่แบบพอ พอลืมตาอ้าปากได้นิดหน่อยครับแล้วก็เรื่องของปิดจ็อบปิดดีลปิดเซ็นสัญญาการย้ายงานช่วงนี้คือยังอึมครึมนะครับยังเป็นแบบสนธยาอยู่คือยังไม่แบบไม่ชัดเจนอะไรกับตัวเราเท่าไหร่อยู่นะครับแล้วก็เรื่องของรายจ่ายจะเป็นรายจ่ายแบบเดือนนี้จะจ่ายเยอะนิดนึงคือรายจ่ายคือผมอยากจะให้มีเก็บเงินสำรองหรือว่าหาเงินสำรองไว้เลยเพราะมันจะมีการรายจ่ายเยอะเช่นจ่ายแบบค่าแรกเข้าเยอะนะครับค่างวดรถเยอะขึ้นหรือค่างวดบ้านหรืออะไรที่มันจะต้องจ่ายแบบหนักๆผมใช้คำว่าเดือนนี้จะครึ่งเดือนหลังเนี่ยจะมีการจ่ายหนักแบบเยอะมากๆนะครับต้องให้ระวังนิดนึงแล้วก็แต่อยากจะบอกว่าคุณมีโชคดีนะช่วงนี้อาจจะเหมือนมีโชคมีลาภนิดนึงนะครับที่ได้มาจากเด็กจากคนในครอบครัวจากลูกหลานเช่นบางคนแบบลูกหลานช่วยให้ขายของได้ก็มีหรือว่าใช้ลูกหลานเป็นพรีเซนเตอร์นะครับในการขายสินค้าแล้วมันทำให้ยอดมันดีขึ้นอะไรอย่างนี้คือลูกหลานจะนำโชคมาให้ครับอันนี้บอกได้แค่นี้นะครับ สำหรับชาวราศีมิถุนนะครับเรื่องของรายรับผมใช้คำว่าดีขึ้นถึง 70% นะครับมันจะมีการซื้อขายที่เขาว่ามีการหมุนเวียนที่ดีขึ้นนะครับในการซื้อขายต่างๆสินค้าจะมีการซื้อมาขายไปแบบนี้เขาเรียกว่ามีการไหลเวียนเกิดขึ้นนะครับแล้วก็เรื่องของ รายรับต่างๆเรื่องของการเซ็นสัญญาการเปลี่ยนงานอะไรเงี้ยก็มีแนวโน้มที่ดีขึ้นถึง 70% อย่างที่บอกไปแต่ตอนต้นนะครับคนที่เหมือนมีการพูดคุยก็อาจจะต้องแบบมันไม่ได้ร้อยเหมือนเดิมอาจจะมีการแบบเขาเรียกว่าต้องใส่เขาเรียกว่าไปหลายแผนกมากขึ้นหรือว่าต้องให้หลายๆคนพิจารณาเพิ่มขึ้นแต่ผมใช้คำว่าสุดท้ายเป็นในทางบวกถึง 70% นะครับแล้วก็เรื่องของรายจ่ายอันนี้จะมีรายจ่ายเก่าๆรายจ่ายหนี้สินเก่าๆการแบกรับภาระปัญหานะครับความรับผิดชอบของคนอื่นๆเนี่ยที่ยังต้องมาพุ่งมาอยู่ที่เราแล้วเราต้องคอยควักให้คอยรับผิดชอบให้แบบนี้เกิดขึ้นนะครับมีโอกาสนะครับไปทำบุญข้าวสารอาหารแห้งผมใช้คำว่าเป็นพวกเดี๋ยวมันจะมีการคาดว่าทำบุญในเรื่องของเกี่ยวกับศาสนาบางทีแบบเขาเรียกว่าเกี่ยวกับศาสนาเกี่ยวกับการทำบุญใหญ่ๆอย่างเงี้ยข้าวสารอาหารแห้งการทำบุญแบบตักบาตรนะครับตักบาตรเทโวตักบาตรเข้าพรรษาหรืออะไรอย่างเงี้ยมีโอกาสที่อยากจะให้แบบถ้ามีโอกาสทำได้ทำมีโอกาสทำได้บ่อยๆก็จะยิ่งดีนะครับสำหรับชาวราศีกรกฎนะครับผมยังต้องบอกว่าเรื่องของรายรับเนี่ยยังน่าเป็นห่วงอยู่ก็คือมันจะดีประมาณสัก30เต็มที่ก็คือ 40% นะครับมันยังไม่แบบยังไม่ร้อยอ่ะทำอะไรมันก็ยังแต่เรียกว่า ติดขัดตะกุกตะกักอยู่นะครับหรือทำอะไรเนี่ยแทนที่มันจะโฟลว์ไหลๆเนี่ยมันจะรู้สึกว่ามีอุปสรรคเยอะขึ้นหรือว่าหนักขึ้นกว่าปกติหรือหยิ่นขึ้นนั่นเองนะครับในเรื่องของการค้าขายก็จะรู้สึกว่าอืดอาดลำบากยากขึ้นนะครับแล้วก็ถ้าเป็นเรื่องของการปิดจ็อบปิดดีลปิดสัญญาก็จะรู้สึกว่าคนที่จะมาคุยกับเราเนี่ยจะรู้สึกว่าทำไมเขาสร้างเงื่อนไขเยอะขึ้นจังเพิ่มขึ้นจังอะไรอย่างนี้เกิดขึ้นนะครับเรื่องของรายจ่ายก็เป็นรายจ่ายในครัวเรือนรายจ่ายเพื่อลูกหลานครับเกี่ยวกับการศึกษานะครับหรือคนข้างหลังว่าต้องดูแลสุขภาพชีวิตเขายังไงการศึกษาเขายังไงมันจะเป็นประเภทจะเป็นแบบนี้จะเป็นส่วนใหญ่นะครับแล้วก็สิ่งที่อยากจะเน้นย้ำนะครับก็คือการทำบุญกับ บุพการีนะครับคือการกับความกตัญญูนะครับความกตัญญูเป็นเครื่องหมายของคนดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ก็อยากจะบอกว่ามีโอกาสนะครับกลับไปกราบพ่อคุณพ่อคุณแม่หรือกลับไปอะไรอย่างนี้ขอพรท่านบ้างก็ได้นะครับว่าให้ท่านแบบอวยพรให้เรามีชีวิตแบบที่มันเจริญรุ่งเรืองดีๆครับเพราะว่าพรของพ่อแม่นี่คือประเสริฐมากๆสำหรับชาวราศีสิงห์นะครับเรื่องของรายรับผมใช้คำว่าดีขึ้นถึง 80% นะครับไอ้ที่เหมือนมีการตกปากรับคำไว้มีการสัญญาเอาไว้มีการแบบเขาเรียกว่านัดกันไว้อะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมาปิดจ็อบปิดดีลได้แบบได้ค่อนข้างอาจจะตรงเวลาหรืออาจจะมีการขยับไปนิดหน่อยนะครับแต่ไม่เยอะมากนะครับเรื่องของการค้าขายก็สามารถซื้อง่ายขายคล่องขึ้นได้สูงขึ้นถึง 80% ใช้คำว่าเป็นแนวโน้มที่ดีเลยละกันแต่ว่าเรื่องของรายจ่ายเนี่ยรายจ่ายหนักอึ้งอยู่เป็นการแบกรับภาระของตัวเองนะครับแล้วก็ภาระของคนรอบๆตัวเนี่ยยังจะเข้ามาสุมมากองอยู่ที่ตัวเราเช่นเดียวกันสิ่งที่อยากจะแนะนำช่วงนี้คือถ้ามีโอกาสนะครับไปไหว้พระนอกบ้านบ้างก็ได้บางทีเป็นการเปลี่ยนบรรยากาศไปไหว้พระวัดนั้นวัดนี้สถานที่นั้นสถานที่นี้ผมใช้คำว่าพระนะเป็นการไปไหว้ไปทำบุญนะครับถวายสังฆทานมีพระไตรด้วยมีพระพุทธรูปด้วยอะไรอย่างเงี้ยคืออยากให้ออกนอกบ้านไปอะไรบ้างเผื่อการไปสถานที่ไกลๆนะครับมัน ช่วยหนึ่งมันช่วยเขาเรียกว่าทำให้เราเจออะไรใหม่ๆมันทำให้เราเขาเรียกว่าจิตใจเราโปร่งขึ้นเบาขึ้นสบายขึ้นแล้วก็ได้เจอได้ไปทำบุญด้วยอะไรอย่างเงี้ยผมใช้คำว่ามันได้อะไรที่เป็น2เด้ง2ต่อครับสำหรับชาวราศีกันนะครับเรื่องของรายรับเนี่ยยังน่าเป็นห่วงอยู่ผมใช้คำว่าดีขึ้นประมาณสัก ใช้คำว่า 20% แล้วกันนะครับดีประมาณ 20% มันจะมีการแบบ ติดขัดนะครับตะกุกตะกักหรือว่าทำอะไรที่มันค่อนข้างจะไม่โฟลว์อ่ะมันจะมีการเรื่องของแบบติดอุปสรรคติดปัญหาอะไรเยอะแยะ การค้าขายเนี่ยจะรู้สึกว่าถูกบีบมากๆมันเหมือนว่า จากที่เคยขายดีจะรู้สึกว่าถูกบีบขายดีเหลือสักแค่เมื่อกี้ที่บอกไป 20% นี้ครับมันจะค่อนข้างต่ำมากหรือยอดจะค่อนข้างเขาเรียกว่าโดนบีบมากๆหรือลดลงมากๆเงี้ยครับหรือว่าสินค้ามันจะมีเรื่องของสินค้าจะหมดอายุใกล้หมดอายุหรือว่าอะไรที่แบบมันทำให้เราต้องรู้สึกว่าต้องแข่งกับวันเวลามากขึ้นนะครับแล้วก็เรื่องของคนที่จะปิดจ็อบปิดดีลนะครับเรื่องของการเซ็นสัญญาต่างๆช่วงนี้จะรู้สึกว่าถูกเลื่อนนะครับถูกดึงเวลาถ่วงเกมหรือว่าทำอะไรแบบไม่เข้าตามตอกไม่ออกตามประตูคือจะรู้สึกว่าเราทำอะไรเนี่ยทำไมเรายื่นเรื่องแบบเดิมครับตาม step เดิมทุกอย่างแต่ทำไมมันโดนถ่วงเวลาจังหรืออะไรจังแบบนี้เกิดขึ้นนะครับแล้วก็เรื่องของรายจ่ายนะครับจะเป็นรายจ่ายในครอบครัวครับรายจ่ายเกี่ยวกับลูกหลานญาติพี่น้องญาติมิตรพ่อแม่อะไรเงี้ยเป็นรายจ่ายเพื่อคนที่ห่วงเพื่อคนที่รักคนในครอบครัวซะเป็นส่วนใหญ่การดูแลรักษาพยาบาลค่าใช้จ่ายการศึกษาต่างๆรวมทั้งหมดครับแล้วก็สิ่งที่อยากจะเน้นย้ำช่วงนี้ถ้าเรามี plan นะครับบางคนอยากจะดูแลครอบครัวมีการซื้อบ้านให้ปลูกบ้านให้ซื้อคอนโดให้ซื้อรถให้หรืออะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับคนในครอบครัว คือถ้าทำนะครับแล้วมันมีเงินเก็บแล้วไม่เดือดร้อนเนี่ยทำได้เลยนะครับเพราะมันมีโอกาสที่จะทำอยู่แต่ถ้าทำแล้วในอนาคตเราต้องไปเป็นหนี้เพิ่มอะไรเพิ่มอย่างนี้อยากจะให้ฉุกคิดนิดนึงนะครับว่าทำแล้วเนี่ยในอนาคตเราเป็นแบบนี้คุ้มไหมหรือว่าไหวไหมอย่างเงี้ยลองบวกลบคูณหารดีๆแล้วกันนะครับสำหรับชาวราศีตุลนะครับเรื่องของรายรับผมใช้คำว่าดีขึ้นถึง 80% นะครับไอ้ที่สินค้าใหม่ๆสินค้าอะไรที่มันแบบเป็นสินค้ากระแสหรืออะไรที่มันกำลังสดมันใหม่เนี่ยผมใช้คำว่ามันจะขายดีมากนะสำหรับคนที่ทำค้าขายนะครับหรือว่าการจัดโปรโมชั่นอะไรใหม่ๆการทำเทคนิคอะไรใหม่ๆอย่างเงี้ยดีหมดเลยนะครับการทำโฆษณาใหม่ๆด้วยเช่นเดียวกันแบบคนสำหรับคนที่มีการแบบเจอลูกค้าใหม่ๆนะครับที่เป็นเรื่องของการเจรจาสัญญานะครับการติดต่อประสานงานตั้งแต่เจอลูกค้าใหม่ๆช่วงนี้ก็จะได้ผลดีเช่นเดียวกันผมใช้คำว่าอะไรที่สดและใหม่และ fresh อะครับทุกอย่างคือแบบเขาเรียกว่าไปได้ดีแน่นอนนะครับแล้วก็เรื่องของรายจ่ายจะเป็นรายจ่ายแบบ ปุบปับครับรายจ่ายกระทันหันเยอะรายจ่ายปุบปับเยอะเช้าจ่ายอย่างหนึ่งเย็นจ่ายอย่างหนึ่งแบบนี้เกิดขึ้นนะครับในช่วงครึ่งเดือนหลังก็ระมัดระวังไว้บ้างนะกันแล้วกันนะครับอันไหนที่มันแบบสมควรจะจ่ายก็ดูอันไหนไม่สมควรจะจ่ายหรือยกยอดไปจ่ายได้ก็ดีนะครับแล้วก็ระวังเรื่องของคนในครอบครัวเช่นแฟนนะครับหรือคนรักเนี่ยช่วงนี้จะสร้างความปั่นป่วนหัวใจสร้างปัญหามาให้เกี่ยวกับการเงินเช่นช่วงนี้เขาอยากจะทำนู่นทำนี่แล้วมันต้องเดือดร้อนเงินในกระเป๋าเราช่วงนี้ก็อยากจะให้ระมัดระวังตรงนี้ไว้ด้วยเช่นเดียวกันสำหรับชาวราศีพิจิกนะครับเรื่องของการเงินดีขึ้นถึง 90% นะครับจะมีการแบบขายได้ล็อตใหญ่คือคนที่ค้าขายนะขายล็อตใหญ่ขายลูกค้าเจอลูกค้าเจ้าใหญ่หรือว่าการซื้อขายที่ดีขึ้นสินค้าสามารถขายได้โฟลว์ขึ้นถึง 90% นะครับมันดีมากๆแล้วก็เรื่องของ การติดต่อประสานงานนะครับการปิดดีลปิดจ็อบเซ็นสัญญาต่างๆผมใช้คำว่าเป็นไปในแนวบวกคือ อาจจะไม่ได้ลูกค้าจำนวนเยอะนะครับแต่เจ้าเดียวแล้วสามารถแบบได้ยอดใหญ่ๆเลยก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็เรื่องของรายจ่ายจะเป็นรายจ่ายเพื่อความสวยงามรายจ่ายในบ้านจิปาถะครับอยากแต่งบ้านขึ้นมาอยากจะ modify อันนั้นอันนี้ส่วนใดแบบเขาเรียกว่าทำศัลยกรรมก็มีนะกับตัวเราก็ได้หรือว่าทำในบ้านก็ได้เกี่ยวกับตัวเองก็ได้ในบ้านก็ได้ทำศัลยกรรมหรือว่าเข้าคลินิกอะไรเงี้ยก็ลองดูว่าอันไหนที่มันทำแล้วมันไม่เดือดร้อนตัวเองเนี่ยก็ ทำได้เลยนะครับแล้วก็สิ่งที่อยากจะเตือนนิดนึงคือระวังเรื่องรายจ่ายที่มันแบบเกินเลยเมื่อกี้บอกบางคนจะไปทำศัลยกรรมนะครับไปเข้าคลินิกเสริมความงามอะไรที่มันเกินเลยบางคนแบบโดนบังคับให้ซื้อคอร์สแบบทีแบบหลักแสนหลักครึ่งล้านอะไรอย่างเงี้ยก็ให้ระวังตรงนี้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับชาวราศีธนูนะครับเรื่องของรายรับผมยังใช้คำว่ามันประมาณดีขึ้นประมาณ 40% นะครับมันไม่ได้แบบร้อยเหมือนเดิมนะครับการที่แบบ เขาเรียกว่าจะซื้อง่ายขายคล่องหรือเปล่าเนี่ยบางคนคือเคยขายชิ้นนี้ดีอยู่กับอยู่ดีๆนะครับสินค้าชิ้นเดิมกับขายได้ลดลงเนี้ยมันจะได้ประมาณยอดประมาณสัก 40% นะครับเพราะฉะนั้นก็ดูเอาว่าจะถัวเฉลี่ยยังไงจะขายยังไงดีอะไรอย่างนี้แล้วก็เรื่องของการปิดจ็อบปิดดีลปิดสัญญานะครับเซ็นสัญญาต่างๆอะไรที่เกี่ยวกับคนทำงานนะครับก็จะบอกว่าช่วงนี้จะหืดขึ้นคอนิดนึงอาจจะโดนดึงเกมดึงเวลาเยอะสุดท้ายคือพอจบสิ้นเดือนยังไม่สามารถเซ็นสัญญาหรือปิดจ็อบได้เลยก็มีนะครับแล้วก็เรื่องของรายจ่ายจะเป็นรายจ่ายเพื่อการเดินทางครับรายจ่ายเพื่อการติดต่อประสานงานอาจจะมีการเดินทางเยอะขึ้นนะครับไปหลายๆสถานที่มากขึ้นก็จะมีการ Support ในก็เหมือนว่าต้องใช้รายจ่ายไป support ส่วนนั้นซะเป็นส่วนใหญ่นะครับแล้วก็มีการลองแบบไปพบเจอพูดคุยประสานงานเจอคนกลุ่มใหม่ๆมันก็มีค่าใช้จ่ายที่เพิ่มเติมเช่นเดียวกันนะครับสิ่งที่อยากจะระวังคือช่วงนี้จะอยากจะให้งดทำอะไรตามอำเภอใจไปหน่อยบางคนจะรู้สึกว่าไปเจอคนเยอะๆแล้วสนุกแล้วแบบติดลมอ่ะแล้วก็เราไปเลยตามเลยแล้วจ่ายไปเรื่อยๆอันเนี้ยต้องระวังเพราะมันมีโอกาสที่เราจะติดลมง่ายแล้วเราแบบปล่อยเขาเรียกว่าปล่อยยาวไปเลยอะยาวไปไหลไปอะไรอย่างเงี้ยครับสุดท้ายรายจ่ายบวกลบคูณหารมารายจ่ายเยอะกว่ารายรับอย่างนี้ก็น่าเป็นห่วงเช่นเดียวกันขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามคิดเห็นยังไงกันบ้างกับคอนเทนต์นี้พิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราหรือถ้าเห็นคอนเทนต์นี้มีประโยชน์จะแชร์ไปให้เพื่อนๆได้รับชมก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งครับก่อนจากกันท่านสามารถชมคอนเทนต์เก่าๆของเราได้ที่ปุ่มนี้เลยนะครับ